เมื่อคืนนี้นะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับแข้งไทยที่ไปโตในฝรั่งเศสแล้วก็ได้มาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับถือว่าใกล้เคียงเข้ามาทุกทีครับกับการจะมีคนไทยคนแรกที่ได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อวานนี้มีรายชื่อสำรองแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสนะครับแต่ธนวัฒน์เองนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับเมื่อคืนนี้มีรายชื่อเป็นตัวสำรองนะครับในเกมที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเขาถือเป็นผู้เล่นไทยคนแรกนะครับที่ได้มีชื่อสำรองกับทีมชุดใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเลยครับแม้ว่าเมื่อวานนี้ธนวัฒน์อาจจะยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามก็ตามครับล่าสุดนะครับทางธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรก็ได้เปิดเผยนะครับบอกว่าได้ซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่มากว่าสองเดือนแล้วครับทุกอย่างตอนนี้กำลังเป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็การได้ฝึกซ้อมกับนักเตะระดับท็อปได้ฝึกฝนร่วมกับพวกเขาทุกวันก็จะช่วยให้ได้มีการพัฒนาฝีเท้ามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็หวังที่จะเรียนขออภัยครับหวังที่จะเรียนรู้จากแข้งระดับโลกนะครับแล้วก็เชื่อว่าคงจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับสำหรับธนวัฒน์นะครับก็เคยมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนครับแล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อไทยนะครับบอกว่าต้องการที่จะให้เล่นให้กับทีมชาติไทยด้วยครับ